สวัสดีค่ะ ยายมายสตอรี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ใส่หมวกให้ดูนะคะ สวยงาม ถ่ายรูปสวยค่ะ ถ่ายแบบไหนก็สวยนะคะ <laughs> นี่ทาลิปอ่อนๆนะคะ นี่ทาลิปอ่อนๆ พอดีอารมณ์ดีค่ะวันนี้ ลูกค้าเหมาเสื้อไปหลายตัวนะคะ ก็เลยมา <laughs> ทาลิปก่อน จริงๆก็อยากจะถ่ายวิดีโอ อยากจะลงคลิปนะคะ เพราะว่าในร้าน พอดีเราลงคลิปในร้าน พอดีร้านมันอยู่ตรงข้ามกับร้านไฟฟ้านะคะ อยู่ตรงข้ามกับร้านไฟฟ้า แล้วมันจะเปิดเสียงเพลง แล้วมันจะติดลิขสิทธิ์ด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็เลยไม่อยากถ่ายคลิปในร้านตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ลูกค้าเหมาเสื้อนะคะ ตะกี้เหมาเสื้อไป 8 ตัว ปกตินี่มาขายที่นี่มาเปิดร้านขายที่นี่มา 6-7 เดือนแล้วนะคะ ลูกค้าซื้อทีละตัว ทีละตัว วันละตัว 2 ตัว วันนี้ลูกค้าเหมาแบบไม่ต่อราคาเลยนะคะ ตกใจมาก ไม่ต่อราคาเลย ลดให้ลูกค้าเองเลยนะคะ แบบปลื้มมากเลยอะ คือไม่เคยเจออะ ไม่เคยเจอนะคะ ขายของส่วนมากลูกค้าจะต่อ ไม่รู้เขาซื้อไปห่อของขวัญหรือว่าเขาจะไปขายต่อช่วงนี้ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ เรียกว่ายังไงนะ ช่วงหน้าเทศกาลนะคะ ช่วงหน้าเทศกาลแล้วก็ร้านรวง พวกร้านขายส่งขายอะไรเขาก็เริ่มปิดกันแล้วนะคะ เขาก็เจอสินค้าถูกใจเขาก็อาจจะซื้อไปขายต่อ เอากำไรนิดๆหน่อยๆในร้านเขาก็ได้ เพราะว่าเขาไม่ต่อเราเลย อันนี้เราพูดในทางที่ดีอะเนาะ <laughs> ให้กำลังใจตัวเอง หรือให้กำลังใจแม่ค้าด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นร้านของเรานะคะ ของเราเองที่ว่ามาเช่าที่เขาขายนะคะ ก็พักงานตัดเย็บไปก่อน ที่ลงงานไปให้ดูก็เป็นงานตัดเย็บ เป็นงานที่เราตัดเย็บเองค่ะ เบื่องานตัดเย็บก็เลยมาเปิดร้านขายของสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งแล้วก็จะกลับไปรับงานเหมือนเดิมนะคะ ร้านเราก็จะขายสินค้าของผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ ขายทั้งของผู้หญิงผู้ชาย สไตล์เป็นสไตล์ผู้ใหญ่ เรียกเป็นสไตล์ business นะคะ แล้วก็ casual ผสมกันนะคะ สินค้าของเรานะคะ มีฮาวาย มีเชิ้ต มีฮาวาย ฮาวายเชิ้ต แล้วก็เป็นเสื้อคอกลม คอกลมนะคะ มีติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะ ไม่ค่อยอยากให้เห็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากลัวมันจะไปติดลิขสิทธิ์เขาบางครั้ง สไตล์เป็นสไตล์ลักษณะนี้นะคะ สไตล์ผู้ใหญ่นะคะ เป็นสไตล์ผู้ใหญ่ เป็นเชิ้ตแขนยาว เป็นกางเกงของผู้ชาย เป็นสไตล์พวกฮาวงฮาวายอย่างเงี้ยนะคะ ของเรานะคะ ร้านก็ติดถนน ร้านติดถนนนะคะ เป็นร้านยา ตรงนี้ ข้างๆก็จะเป็นห้าง ข้างๆก็จะเป็นห้าง ข้างๆจะเป็นห้าง ถ่ายให้ดูนะคะ ช่วงปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ กลับบ้านกลับช่องก็เดินทางขับรถขับราปลอดภัยนะคะ ง่วงก็นอนนะคะ หาที่หลับที่นอน ง่วง จอดพักข้างทาง สอบถามก่อนได้นะคะ ลูกค้ามาแวะชมนะคะ อันนี้เป็นหมวกนะคะ ที่ซื้อมาขายนะคะในร้าน สวย 259 บาทนะคะ เป็นของผู้หญิงนะคะ สวยมาก ใส่น่ารัก 259 บาท ส่ง 50 บาทนะคะ บวกค่าส่ง 50 บาท จะมีเป็นปีกเล็กอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบบานๆ แบบนี้ก็มีนะคะ บานๆ ลักษณะนี้ก็มีนะคะ นี่ก็ใส่น่ารักนะ มีโบว์ด้วยนะคะ ปีกกว้าง ปิดแดด ปิดลม ปิดแดดได้ดีด้วย แล้วมันจะเป็นแบบ จะมีเป็นรูดข้างในนะคะ คือไม่ให้มันหลวมเกินไปนะคะ จะมีสายรูดข้างในนะคะ รุ่นนี้ จะมีสายรูดข้างในค่ะ ผมหลายสีเกินนะคะ ผมหลายสี ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ
Let's go.
ขอทาลิปหน่อยนะคะ มีสีสันหน่อยเนาะ อุ๊ย ยัง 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 ยังไม่มีสีสัน แป๊บหนึ่ง